ดีไม่สมควรอยู่ในตัวของเขาอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีก็ต้องสลัดทิ้งซะให้เรียบร้อยนั่นแหละเขาไปมากาเดี๋ยวเขาไปขวางซะให้หมด อย่างผมกะโกนทอดเสื้อผ้าเลยใส่ผ้าสีขาวกับต้องเป็นคนที่มับรูดเป็นคนที่อับรอดเป็นคนที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอุลาอิกะฮุมุลอับรอดซาลิกะค็อยรุลบารียะนี่แหละเป็นคนที่เดินดินที่ดีที่สุดพี่น้องที่รักก็คือคนไม่มีบาป ทีนี้วันนี้เราสามารถที่จะเทียบได้ว่าเราจะเป็นซอฮาบะห์ฝ่ายมุฮาจิรินหรือจะเป็นซอฮาบะห์ฝ่ายอังซอร เพราะว่ามันจะมีซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งที่กลับกลายไปเป็นมุนาฟิกูนก็มีครับ มันไล่พวกเราก็สามารถที่จะกลับมาวัดตัวของเราเองได้ วันนี้ไม่มีไรพี่น้องที่รักไม่ต้องเสียใจ ไม่มีอำนาจไม่ต้องเสียใจไม่มีทรัพย์ไม่ต้องเสียใจแต่ขอให้เราเป็นคนดีที่ท่านนบีบอกว่าค็อยรุนนาสอังฟะอามุลลินนาสตนจะไม่มีอะไรเลยกับอัลลอฮฺตะอาลาให้เกียรติตนพี่น้องที่รัก เพราะเราเป็นคนซอลิฮะ เป็นคนที่ขอสลามทุกวันในเวลาละหมาดอัสสลามุอะลัยกะยาอัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศศอลิฮีนเมื่อคนดีตรงนั้นแหละกิบลัตของผู้ที่ละหมาดจะพุ่งตรงมาแต่คนดีเลยทีนี้วันนี้ไม่มีต่างไม่ใส่คอยตนเป็นคนดี อินชาอัลลอฮ์เพราะดุอาของคนที่ละหมาดได้เติ้นกับได้ผมกับได้มัมกับใส่ละเพราะเราเอาวะไปโรงเอาไว้เพราะเราเป็นคนดีสามารถรับดุอานี้ได้แต่ถ้าไม่ดีเขาละหมาดกี่ล้านคนที่มากากันมันไม่ก้าวเรามันไม่ก้าวอวดเรามันไม่ก้าวใส่เรามันไม่ก้าวย่องเรามันไปอื่นพี่น้องครับเมื่อไลลาตุลกอดัร ใส่ที่เราไม่ได้ เบอร์ไลลาตุลกอดัรมีอยู่ทุกเดือนบวชไม่ใช่ นาอุลามะอุลามะมาคำนวณว่าถ้าบวชวันนั้นแหละแล้วก็ได้จะตกไปยี่สิบเอ็ดบางคนว่ายี่สิบสามบางคนว่ายี่สิบห้าบางคนว่ายี่สิบเจ็ดบางคนว่ายี่สิบเก้าแต่ใส่ทางยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้ามันไม่ได้เราล่ะ อ่านี่พี่น้อง มันไปบ้านคนอื่นจะข้ามไปลังค่าบ้านคนอื่นนุกไปได้คนเดียวดูไปหน้าตีนนุ ไปลงอยู่ที่หน้าออกหน้าว่านอนนุ ใส่ไม่ลงที่เรามั่งอ่ะอ่านี่ไงแสดงว่าเราดีไม่พอใช่ไหมที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่เปิดฮิญาบในเราเห็นนะ เรายังเป็นซอลีฮินไม่พอใช่ไหมทีนี้เราต้องพยายามในสามสถาบันนี้เราละหมาดเนี่ย อัตตะฮิยาตุลมุบารอกาตุสศอลาวาตุตฏอยยิบาตุลิลลาห์หนึ่งถวายเกียรติแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองสลามอัสสลามุอะลัยกะยาอัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์เราสลามไปแก่องค์ศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทีนี้ในประเด็นที่สามก็คืออัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศศอลิฮีน ความสันติจงมีแด่พวกเราและบรรดาบ่าวของพระองค์ที่ซอลีฮีนทีนี้คำว่าซอลีฮีนตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ตั้งเงื่อนไขว่าตนต้องรวยตนต้องจนตนต้องมีตังหรือไม่มีตังขอให้ตนเป็นคนดีอัลฮัมดุลิลลาห์ตนเป็นคนที่โชคดีนี่แหละคือคนในดูอาพี่น้องที่รัก